สร้างหยังนี่ โอ้ย
มือก็เสีย
ไม่สบาย ขอ สร้างหยังคือตัวสีนี้โอ้โหลัดไว้ลัดไว้ลัดไว้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ลัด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  ลัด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  สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้าง มิ่งมงคลนะครับผม มาหาดีโอ้โห ยินฟินฟินวันนี้ท้องฟ้าบรรยากาศสดชื่นสดชื่น อย่าตกเลยอย่าตกโอ้ย สร้างหยังนี่ โอ้ย
มือก็เสีย
ไม่สบาย ขอ สร้างหยังคือตัวสีนี้โอ้โห
มิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ย
ช้างแดงครับแม่
มิ่งเอ้ย มิ่งเอ้ย
บุญขอผู้อ่อนกินแล้ว
ถามได้ ถามได้ ถามได้ตอบได้
เอาเอา
ถามได้ตอบได้
โอ้โหดูตัวครับ
ถามได้ตอบได้
คนละสีกับแม่เลย
ตอบได้1 บวก 1เป็น1 บวก 1เป็นอย่าง1 บวก 1เป็น
เอา
11 บาท 1 1 1 1
โอ้โหแจ๋วมาก11นะครับผมหนึ่งหนึ่งสองตัวเป็น11นะครับมิ่งบอกแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
2 อ่ะ2 บวก 2นี่2 บวก 2เอาตอบถือเอา4กับ4เอา
โอ้โหดูครับ และไอเขาเอื่นแบบยังซ่อมระบบลมในตัว
ระบบลมในท้องในตัวในท้องนี่ครับ
ในท้องนะครับผม เพื่อนนะเว้าเบิดมือเบิดเว้นได้บาทนี่
ยังก่อ ฮะ ยังก่อ ครับด้วยครับด้วยครับครับรอดิยัง
ครับรอแล้วเสียงด้วย
สี่นี่ไม่น้อย
ครับแล้วก็ต้องมีเสียงด้วยนะครับผม
อะไรหมดแล้ว
เสียงขอบคุณครับมาสินะ
หมดแล้ว
เวลาขอบคุณครับก็ให้มีเสียงด้วยครับสวัสดีครับแม่
พ่อดิ่งดิ่ง ดิ่งอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณครับมาสิ
ดิ่งอยู่ไหนวะ อย่างเงี้ย ไม่ใส่ดิ่งลูกใส่ดิ่งก่อน
ใส่ดิ่งได้ปะท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลยแม่ดูท้องฟ้า
วันนี้มีลมมีฝนแล้ว
มืดครึ้มมากกลัวฝนนะครับเดี๋ยวให้ท้องฟ้าเปิดเผยก่อนแดดออกก่อนเมื่อเช้าเห็นแดดต้องสิออกฝนมืดมากโอ้ ขับรถมาก็เห็น ชาวนาตากข้าวกันเยอะนะครับเยอะมาก
ดีได้ตากดีมีข้าวตาก
เดี๋ยว อีกถ้ารออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าฝนตกนี่ก็อาจจะไม่ได้ตาก
อาจจะจมไหม
อาจจะจมไปเลยนะครับแถวนู้นนะครับสะพานเราอาจจะได้มาไหมนี่
ได้ จมท่วมคอสะพานเยอะๆเลยนะ
ท่วมคอสะพานมาไม่ได้กลัวคอสะพานทรุดแล้ว
ครับตัวนี้กลัวสุดมากเลยตัวนี้
เฮ้ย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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไรไม่มีหมดแล้วไปเก็บกระเป๋าดีกว่า
ตามอย่างเดียว พูดนะ ไปไปไป
เก็บกระเป๋าดีกว่า
เอาของให้แม่หน่อยไปเอาของให้แม่ก่อน
รอมิ่ง
มาไปใส่มาใส่เลยบัดนี้ ขอกินแอ๊กอักแอ๊กอักอย่างเดียวเลยโอ้ยเนาะ
ไม่มีแล้ว
ขอกินอย่างเดียวนะครับแม่ไม่ยอมไปไหนนะครับ
นี่มา เฮ้ย นี่พาเก็บขยะซะเลย ออกมา
จับอาบน้ำพุ่นแบกถังออกมาพุ่น
ออกมา ออกมา
ขัดผิวเนี่ยโอ้
ทางไหน
นู่นน่ะถังใหญ่อะ
ไปเสาเรียกผมนะ
เออขัดผิวไปเลย
เดี๋ยวก็นอนอีก
อาบน้ำขัดผิวเนี่ยโอ้ยเบิ่งตัวแดง
อาบน้ำปะ ไม่อาบ
ตัวแดงปานยัง สร้างเผือก เชือก สีแดงนะครับ เชือกแรกในโลกหรือมั้งนี่ช้างแดง
ผมมีมือดอกวิจะได้มาทำไมไม่มี ไม่มี ไป เห็นแล้ว
ขอกินอย่างเดียว ไปแล้ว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  รัดดีๆเด้อพวนรัดดีๆเด้อรัดไว้รัดไว้รัดไว้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รัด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  รัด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 
ครับ ครับ ครับครับด้วยครับด้วยครับครับด้วย
เอา
ครับ
ครับผม เออโอ้เสียงไหมโอ้ลมมาแล้วเด้อ
ไปไป ลมมาแล้วลมหนาวบ่
ลมฝนนี่แล้ว
ลมพายุลมฝน
ฝนหมดฝนรอบนี้น่าจะหนาวนี่
เฮ้ย พี่เดือนอยู่ไกลไหม
บอกว่าไม่กล้าไปหรอก
เอารถพี่เดือนอยู่พุ่นของพี่เดือนอยู่
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เดือนอยู่ใกล้โอ้
ครับครับครับ
กลัวนะเพราะว่าพ่อเรือนไม่อยู่ไหมเนาะตาดอยบ่ อ๋อ ไม่กล้าปล่อยไปเล่น
ไป
พี่เดือนอยู่ใกล้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ FC นะครับอยากให้ไปเล่นอยู่แต่ว่า เราก็ บ่กล้าเขาใกล้สร้างเพิ่น <laughs> ไม่น
นั่น
เพิ่นกับบ่กล้าเขาใส่เขาใกล้สร้างกลางสร้างเฮา <laughs> ตีตูดมั้ง
นั่น
เฮ้ยอย่ามาตีด่าผมแม่เฮ้ย โอ้สร้างแดงดีเลยเนี่ยคนละสีกับแม่เลย
ครับ
ตบขี้ดินออกเนี่ยได้ไหม
ครับก่อนครับเสียง ครับก่อนเสียง
ช้างอ้วน กินเก่งครับ
ครับเสียงเลย
เช็คดิแปรงฟัน
ครับ
แปรงฟันไหมนี่ แปรงฟันไหม เขียวเลี้ยงวะ
สูง สูง
แม่นเขียวเลี้ยงวะนั่งลงเบิ่งนั่งลงเช็คแปรงเขียวเบิ่ง
ลงลงมึง
นั่งลงดิ
ไป
พี่เดินเดินพี่
ไปเนาะ
มามามา ไปรัดเนี่ยไปเร็วไปเร็วรัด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 ไว้รัดไว้ โอ้โห ระวังระวังดึงเล่นเด้อนะ นั่นนั่น จอบเนี่ยเป็นแผนเป็นแผน เพื่อนดิปรัดเรียนเลยเด้ รัดไว้รัดไว้รัดไว้
พ่อเลยไม่อยู่พ่อเลยไม่อยู่
ผู้เรียนไม่อยู่ครับ
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น
ครับครับ
อย่าคึกอย่าคึก
ไป
ไปแล้วไปแล้ว วัยรุ่นเบิ่ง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  ทั้งกินทั้งเล่นเนี่ย เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของช้างเด็กนะครับทั้งกินทั้งเล่นนะครับผม เออพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอย่ามากวนผมนะพ่วน พุ่นคุณแม่เสียงอยู่ข้างในมันแอ๊กนึง กาบ เสียงคุณแม่มันห้องกาบ
นี่มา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 
ไปไปพาไปพาไป
ไป
ไปบ่เนี่ย
มา
สิจอบไปเล่นทางนี้บ่
แม่นต่อไป
หาคนเล่นนำกัน หาเพื่อนเล่นก่อนมิ่งบอก
ไม่เอาเสียง ครับด้วยครับด้วยครับด้วยครับดีๆครับเสียง ครับก่อนครับ
พวกเสียงเพิ่น
ครับ ครับ ไม่ใส่ทำไม่ใส่ครับ
ขอกินอย่างเดียว
ไปไปไป
ขอกินอย่างเดียว
ไป
ขอกินนะครับขอกินนะครับเพิ่นว่า
ไปเลยไปนู่นเลย
เอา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 
ไปนู่นเลย ไป ไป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  ไป
โอ้ขอกินอย่างเดียว เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าขอกินเพิ่น ไปรอไปรอไปรอไปเฮ้ยรอไปเพิ่น ไปแล้ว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 เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไปได้อีก รถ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 พวนลัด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 เบาเบาเบา ไปได้ละบาดนี่ กินไวแล้ว กินข้าวรถเลย สดสดจากรถ พวนน่ะตดอีก โอ้ บ่ธรรมดา ปอดปอดปอด ไปได้อีกไปแล้ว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 ลัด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  เฮ้ย สำรวจครับเดินสำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ